การที่เราอยู่ประเทศไทยถูกปลอมโดยเราไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งมันมีสี่ปลอม ปลอมที่หนึ่งคือประชาธิปไตยปลอม ปลอมที่สองมันทำให้การเมืองเป็นแบบปลอมๆนะฮะ ปลอมที่สามก็คือประชาชนไปถือหางถือข้างถือฝ่ายแต่ละพรรคการเมือง แต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารหรือฝ่ายพลเรือน ก็ปลอมทั้งคู่ เมื่อประชาชนเป็นประชาชนคนไทยถูกปลอม ตามการเมืองปลอมๆนะฮะ มันทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศไทยปลอมนั่นเองตามที่ผมได้อธิบายไป ซึ่งท่านอาจจะฟัง ขัดหูหรือขัดความรู้สึก นะ ก็แจ้งให้ทราบว่า นี่คือความจริง และเราเป็นอยู่ ส่วนงานที่ผมมานำเสนอนั้น เป็นเรื่องที่ท่านจะต้อง สนอกสนใจภูมิอกภูมิใจดีอกดีใจ รีบไขว่คว้า นะไม่ใช่รีบโมโหหรือโกรธเกลียดคนที่พูดความจริง เรามักจะเป็นเช่นนั้น ใครที่พูดความจริง เราจะไม่ชอบ และอย่างเป็นคนพูดตรงๆเงี้ยท่านจะไม่ชอบเด็ดขาดเลย ผมเข้าใจผมรู้นะ แต่ว่า ท่านต้องฟังไปก่อนนะฟังไปก่อน อดทนฟังหน่อยฮะฟังอดทนฟังหน่อยเพราะท่านจะได้ประโยชน์อย่างมากมหาศาลชนิดที่เรียกว่า พรรคการเมืองให้ไม่ได้ หรือแม้แต่รัฐบาลก็ให้ไม่ได้ ไม่มีกลุ่ม หน่วยงานหรือ ม็อบม็อบใดให้ได้ไม่มี เพราะเรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ ประชาชนต้องทำด้วยตัวเองแล้วท่านถึงถึงจะได้ ความยิ่งใหญ่มหาศาลประโยชน์มหาศาลจากประเทศไทย แบบชนิดที่เรียกว่าพลิก พลิกเปลี่ยนประเทศไทยเลย จะไม่มีประเทศไทยปัจจุบันนี้อีกต่อไป ฟังชัดไหมครับที่ผมพูดนี้ นะฟังชัดนะครับ แน่นอนท่านย่อมจะต้องตกอกตกใจกับเรื่องราวที่ผมพูดซึ่งมัน โอเวอร์มันเกิน มันเกินเกินที่ท่านจะ คิดว่าจะมีคนพูดแบบนี้ ก็มีคนพูดตรงๆอย่างนี้แหละ นะ เพราะฉะนั้นการที่ผมมาพูดตรงๆ ก็เพราะว่าเป็นโสดาบันธิปไตย คำว่าโสดาบันธิปไตย หมายว่าเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานพร้อมจะพาประชาชนเนี่ยปกครองประเทศด้วยตัวของท่านเอง ท่านนี่แหละจะปกครองประเทศเอง และท่านนี่แหละจะเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ซึ่งประมุขฝ่ายปกครอง ก็คือรัฐบาลและเป็นตลอดกาลไม่ใช่รัฐบาลที่ทุกๆสี่ปีอย่างที่ท่านชื่นชอบชื่นชม แต่ท่านจะเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาลเลยเรียกว่าประมุขฝ่ายปกครอง ฟังงงไหม นะแน่นอนท่านงงก่อนตอนแรก นะ แต่เดี๋ยวท่านฟังไปเรื่อยๆท่านจะพบว่า ท่านจะฉลาดขึ้น นะแล้วก็ดีใจที่ได้พบได้เจอ คนพูดตรงๆตรงไปตรงมานะท่านจะดีใจนะไม่ต้องไปเล่นละครอ้อมค้อมมันอย่างพวกม็อบทั้งหลายกลุ่มต่างๆทั้งหลายพรรคการเมืองทั้งหลายแล้วก็รัฐบาลทั้งหลายด้วย เพราะที่นี่จะไม่มีม็อบไม่มีกลุ่มไม่มีพรรคการเมืองไม่มีการเลือกตั้งและไม่มีคณะรัฐบาล ซึ่งขณะนี้เรากำลังรออยู่ว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลระหว่างพรรค เพื่อไทยหรือก้าวไกลหรือรัฐบาลตู่หรือรัฐบาลใดๆก็แล้วแต่ ที่นี่ก็บอกแล้วไงว่า ประเทศไทยปัจจุบันไม่มีครับเพราะมันเป็นประเทศไทยปลอม แต่จะเป็นประเทศไทยตัวจริง ตัวจริง ซึ่งคนไทยตัวจริงจะได้พบได้เจอ คนไทยตัวจริงจะได้พบได้เจอก็ต่อเมื่อ ท่านใช้บัตรประชาชนของท่านนั่นแหละครับ ท่านมีบัตรประชาชนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช้บัตรประชาชนนั่นแหละครับ ทำการเมืองระดับโลก จึงจะพบประเทศไทยตัวจริงครับเพราะประเทศไทยตัวจริงคือประเทศ มหาอำนาจครับ ประเทศไทยตัวจริงคือประเทศมหาอำนาจครับ ท่านจะพบประเทศไทยตัวจริงก็ ต้องใช้บัตรประชาชนนะถึงจะพบ ถ้าท่านอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆฟังงานผมอธิบายแล้วท่าน หมั่นไส้ นะผมรู้ดีท่านหมั่นไส้ นะ หมั่นไส้นะครับแล้วก็ไม่สนใจไม่ดูไม่ฟัง เท่ากับท่านทิ้งโอกาส อัน อันสง่างามสวยงามและมีค่ามหาศาลเป็นต้นแบบโลก ท่านทิ้งไปอ่ะ อย่างน่าเสียดาย แล้วท่านก็อยู่ภายใต้ ภายใต้ลิขิตของรัฐธรรมนูญปีหกสิบต่อไป หรือแม้แต่มีใครมาสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ ท่านก็จะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่ผิดอีกต่อไป เพราะรัฐธรรมนูญมีแบบถูกกับแบบผิดแล้วท่านรู้ไหมท่านทราบไหมว่า รัฐธรรมนูญที่ท่านใช้อยู่เนี่ยมันถูกหรือผิด ท่านไม่ทราบแน่นอนเพราะท่านไม่ได้เป็นโสดาบันธิปไตย ไม่มีทางรู้ไม่มีทางแยกได้ ต้องเป็นโสดาบันธิปไตยเท่านั้นจึงจะแยกถูกแยกผิดเป็น ทุกวันนี้ปัญหาของประเทศไทยคือคนไทยแยกถูกแยกผิดไม่เป็น ท่านไม่สามารถแยกได้ประเทศไทยนี้เป็นประเทศประชาธิปไตยหรือไม่เป็นประชาธิปไตย ท่านไม่แยกไม่ได้ นะอันนี้ไม่ได้มันถูกดูแคลนนะครับ หมายว่าผมพูดให้ท่านเห็นสถานะของท่านก่อน เพื่อที่จะยก ระดับอัปเกรดท่านอ่ะ ผมมาพูดเพื่อยกระดับอัปเกรดท่าน ให้เป็นผู้ที่แยกถูกแยกผิดเป็น ท่านจะได้เลือกทางที่ถูก ทิ้งทางที่ผิดไปนั่นเองจะได้ไม่เป็นภาระและท่านไม่ต้องไปติดกับดักไอ้ทางที่ผิดและเดินวนอยู่ในทางที่ผิดมาอย่างไม่รู้ตัวเหมือนประเทศไทยเดินวนอยู่ในเขาวงกตที่ตัวเองสร้างอย่างผิดๆมาแล้วก็เดินวนกันอยู่ อย่างไม่รู้ตัวหรือถึงรู้ตัวก็เพียงแต่สงสัยทำไมประเทศเป็นอย่างนี้ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องติดอย่างนี้ ทำไมเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลือกตั้งไปแล้วทำไมมันยังเสียงข้างมากทำไมไม่ได้เป็นเอออย่างเงี้ย แค่นี้ท่านก็อยู่ในกับดักวงวงวงจรน้ำเน่าต่อไปอีกท่านก็นั่งรอเขาอยู่นะท่านทำอะไรไม่ได้หรอกได้จะนั่งรอ เพราะท่านไม่ได้ทำการเมืองระดับโลกไง ท่านเป็นคนไทยตัวปลอมไงมันต้องนั่งรอเลยครับคนไทยตัวปลอมเพราะคุณถือข้างถือฝ่ายยึดข้างโน้นข้างนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ท่านเป็นคนไทยตัวปลอมฮะ ถ้าคนไทยตัวจริงนะท่านทิ้งหมดเลย ทิ้งไปเลยทุกพรรคการเมือง ทิ้งแม้แต่ทั้งคณะรัฐบาล ทิ้งแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญปีหกสิบทิ้งไปด้วยฮะ พอจะเข้าใจที่ผมพยายามสื่ออย่างฮะ รัฐธรรมนูญปีศูนย์ก็ทิ้งครับ เอาละ ผมจะ บอกทางประเสริฐให้ เนื่องจากที่นี่ทำตามลิขิตของประเทศไทยนะครับลิขิตของประเทศไทยประเทศไทยมีลิขิตนะครับ เป็นลิขิตจากพระอริยสงฆ์เจ้าปลายยุคกรุงศรีอยุธยา ลิขิตไว้แล้ว ต่อไปไม่มีกรุงศรีอยุธยา ถ้าลองนึกภาพถ้าท่านไปอยู่ในกรุงศรีอยุธยานะ แล้วมีพระ บอกว่าต่อไปไม่มีกรุงศรีอยุธยาท่านก็ต้องโกรธใช่ไหมเหมือนที่ผมพูดตอนนี้ล่ะ ไม่มีประเทศไทยปัจจุบันเนี้ย นะเพราะมันเป็นประเทศไทยปลอม ตัวท่านก็เป็นคนไทยตัวปลอมไปด้วย แน่นอนท่านโกรธคนอยุธยาก็ต้องโกรธ โอ้พระอะไรเนี่ยจะไม่มีกรุงศรีอยุธยา เป็นธรรมดาใช่ไหม แล้วปรากฏเรื่องจริงเหตุการณ์จริงล่ะ ท่านปฏิเสธไม่ได้ว่า มันได้จบจริงๆกรุงศรีอยุธยา แล้วก็เกิดการสร้างเมืองใหม่ ซึ่งพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยาพระอริยสงฆ์เจ้านั้น เขาก็ทำนายเขาก็บอกเขาก็เขียนลิขิตไว้ให้แล้ว ต่อไปไม่มีกรุงศรีอยุธยาแต่จะมีเมืองใหม่ นะเมืองใหม่เกิดขึ้น แล้วก็จะเมืองเมืองใหม่ก็จะมีกษัตริย์ไปถึงสิบรัชกาล หนึ่งถึงเก้ารัชกาลต้องแก้ปัญหาหนึ่งถึงเก้ารัชกาลต้องแก้ปัญหานะครับ แต่พอถึงรัชกาลสิบแล้วไม่แก้ปัญหาละ ไม่ต้องแก้ปัญหา แต่จะกลายเป็นปวงประชามหาชนนั้นนำพาไปเอง ทำไมเราสิบไม่แก้ปัญหา ก็เพราะปวงประชาชนมหาชนนี่แหละเกิดปัญญาจากที่ผมพูดอธิบายเนี่ยครับท่านจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยไง เพราะท่านเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองตัวเอง นั่นแหละครับประเทศไทยปัจจุบันไม่อยู่ครับ ประเทศไทยปัจจุบันไม่อยู่ แล้วท่านนั่นแหละไปทำการเมืองระดับโลกเองจึงจะพบประเทศไทยตัวจริง พอจะจะปฏิบัติต่อได้ยังครับว่าผมกำลังจะพูดอะไรสื่อสารบอกอะไร และเป็นประโยชน์ต่อท่านอย่างมาก เพราะฉะนั้น เรื่องราวที่ผมนำเสนอนี้ ทุกคนที่มีบัตรประชาชน ปฏิเสธไม่ได้นะครับ เป็นหน้าที่รับผิดชอบที่ท่านจะต้อง รับผิดชอบบ้านเมืองของตัวเอง นะครับเพราะท่านอยู่ในประเทศไทยตัวปลอม แล้วท่านเป็นคนไทยที่ยังไม่สมบูรณ์ยังเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่ยังไม่ได้เป็นคนไทยตัวจริง เพราะฉะนั้นทุกคนที่มีบัตรประชาชน ขอเชิญขอเชิญนะขอเชิญนะ มาอัปเดตท่าน มาอัปเดตตัวเองท่านอ่ะ เป็นประชาชนที่เป็นโสดาบันธิปไตย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศเองละ พร้อมจะรับตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครอง เมื่อได้เมื่อรับตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครองท่านก็จะได้ทุนสำรองบุคคล ทุนสำรองบุคคลหกล้านยี่สิบล้านบาท รออยู่ข้างหน้า แต่เบื้องต้นท่านจะได้ สามหมื่น สามหมื่นก่อนในระดับ ตำบล คือภายในตำบลทุกตำบลต้องไปจัดตั้งกันก่อน ทุกตำบลต่อไปนี้จะต้องจัดตั้งเพราะตำบล หมู่บ้านตำบลตำบลมีหมู่บ้านหมู่บ้านมีบ้านแต่ละหลังและบ้านแต่ละหลังนั้นน่ะ เป็นครอบครัว แล้วแต่ละครอบครัวนั้น มี หนี้ครัวเรือนสูง ไอ้หนี้ครัวเรือนสูงเนี่ย รัฐบาลใหม่ที่ท่านรออยู่เนี่ยแก้ไม่ให้แก้ให้ไม่ได้หนี้ท่านมีเท่าไหร่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วเวลาทำงานทำงานหนักกับทุกคน ท่านก็ยังทำงานหนักเหมือนเดิม เงินไม่มีสภาพคล่องที่จะใช้ท่านก็ยังตึงอยู่เหมือนเดิมเงินหยิบยืมมันยากลำบาก ฐานะท่านเป็นคนจนคนจนก็จะเพิ่มมากขึ้นคนชั้นกลางก็เป็นคนจนมากขึ้น แล้วท่านยังจะไปเจอ เอ ไอ อีกหมดสภาพแน่ เจอ เอ ไอ มนุษย์หมดสภาพเลย เพราะ รัฐบาลใหม่ เขาเป็นรัฐบาลก็จะมาคุม เอ ไอ แล้ว เอ ไอ มาคุมท่านอีกทีหนึ่ง งานคนก็จะหายไป เอ ไอ ทำแทนคนได้แทบจะ ในสิบปีข้างหน้าแทบจะแทนคนได้เลยแล้วคนไปอยู่ตรงไหนอะ นั่นคือ ท่านยังมองหาคำตอบไม่เจอที่นี่มีเตรียมเรียบร้อยแล้ว เตรียมเรียบร้อยสมบูรณ์แบบเลย นะแก้ทางแก้ทางโลกอนาคตที่ เอ ไอ มาครองโลกอ่ะที่นี่ออกแบบเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ท่านต้องตื่นก็เป็นมนุษย์เป็นโสดาบันธิปไตยก่อน นะต้องใช้อำนาจธิปไตยที่ท่านมีอยู่ในบัตรประชาชนให้เป็นก่อน นะให้เป็น เป็นแล้วท่านจึงจะเป็นประมุขฝ่ายปกครองและที่มีทุนสำรองวันละหกล้านยี่สิบล้าน ซึ่งจะไปสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเอง ตามลิขิต ตามลิขิตนะฮะประเทศไทยมีลิขิต อ่าพระปรายุกรุงศรีอยุธยาคือพระ พุทธโฆษาจารย์ลำไย ให้ลิขิตไว้ หนึ่งถึงสิบรัชกาล จะเกิดขึ้นใหม่ไม่ใช่กรุงศรีอยุธยาเป็นกรุงใหม่ ซึ่งก็คือกรุงรัตนโกสินทร์นี่แหละที่เราอยู่เนี่ยแล้วเราอยู่มาถึงเก้ารัชกาลแล้วก็ตรงมาตลอดรัชกาลที่หนึ่งถึงเก้าตรงตามลิขิตเลย พอถึงรัชกาลสิบแล้ว เจริญรุ่งเรืองเป็นยุคศรีวิไล ก่อนจะศรีวิไลก็จะเป็นสกาวิไลก่อน คำว่าสกาวิไลคือติดตั้งของใหม่ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสุกาวิไลของใหม่นี่แหละครับมันคือมาตรฐานใหม่ที่ผมออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าสี่อภิรักษ์ไทย เป็นมาตรฐานของชาตินะฮะ เป็นมาตรฐานของชาติซึ่งสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา สูงกว่าประเทศใดๆในโลกใบนี้ และประเทศไทยเป็นต้นแบบของโลกในยุค เอ ไอ ที่ปกครองโดยประชาชนปกครองประเทศด้วยตัวของเอง ไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปแล้ว เพราะคณะรัฐบาลนี่แหละมันเล่นเกมการเมืองกันทั้งโลก แล้วเวลามันเล่นเกมการเมืองแล้วคนซวยคือประชาชน เช่นประเทศยูเครน เข้าใจยังเห็นภาพไหม ที่นี่จึงต้องไม่จึงต้องไม่มีรัฐบาลไง เป็นประชาชนปกครองตนเอง เพราะเป็นโสดาบันธิปไตยทั้งประเทศ ประชาชนจึงปกครองตนเองได้ ด้วยมาตรฐานที่สูงที่ผมออกแบบไว้ให้ คือสี่พิหลักไทยอ่ะที่ท่านต้องเรียนรู้กันนะครับ ขอเชิญทุกท่านที่มีบัตรประชาชนนะมีบัตรประชาชนอัปเดตเตียงด่วน อัปเดตเตียงไปเป็นโสดาบันธิปไตย และเตรียมตัวเป็นประมุขฝ่ายปกครองนะเพื่อดูแลประเทศเอง เลิกเป็นประชาธิปไตยปลอม ผมจึงมายืนที่ตรงของน้ำเน่านี่มันเน่าสนิทสีดำเนี่ยนะและนี่คือภาพจำลองของปลอมก็คือเรามีประชาธิปไตยปลอมก็เหมือนกับเรามีเงานี่แหละครับ คือคุณเข้าไปดูในเนื้อหาของประชาประชาธิปไตยที่เราบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศประชาธิปไตยครึ่งใบนะ คุณลองไปดูไปดูประชาธิปไตยครึ่งใบนะ ไปดูปุ๊บคุณจะเหมือนคุณก็เหมือนเห็นนะเนี่ยคำว่าประชาธิปไตยครึ่งใบก็คืองั้นนี่ไงเรามีโบสถ์นะนี่ไงนี่ไงโบสถ์เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นโบสถ์นะเออแต่พอเข้าไปดูอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยกว้างน้ำเหลว เช่นเดียวกัน คุณเข้าไปดูไอ้มาตราต่างๆ มันไม่ใช่หลักประชาธิปไตยเลยนะไม่ใช่หลักประชาธิปไตยเลย ก็เท่ากับไม่ได้ไม่มีประชาธิปไตยนี่เองเพราะนั้นคุณจึงเป็นประเทศที่ไม่มีประชาธิปไตย คุณเป็นประเทศเผด็จการ เพราะโลกใบนี้ประเทศจะมีอยู่สองลักษณะเท่านั้นเอง ประชาธิปไตยกับเผด็จการ เท่านั้นรู้จักคำว่าเท่านั้นไหมคุณต้องรู้จักคำว่าเท่านั้นนะครับ หรือศูนย์กับหนึ่งคุณรู้จักอยู่แล้วอยู่ในโลกดิจิตอลเช่นเดียวกันประเทศมันจะมีสองสถานะเท่านั้น ประชาธิปไตยกับเผด็จการ ส่วนไอ้ผสมผสานเนี่ยถ้ามันผสมเมื่อไหร่นะมันคือเผด็จการนั่นแหละครับ เหมือนกับคุณเป็นของบริสุทธิ์ อากาศดีสดชื่นกับของเน่าเหม็น แล้วคุณให้มันอยู่ที่เดียวกันอ่ะ มันก็เน่าทั้งห้องมันเสียเลย ถึงแม้จะของหนูแค่ตัวเดียว แต่ห้องนั้นไม่มีใครอยากเข้าเหม็น เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นประชาธิปไตยที่เต็มสมบูรณ์ เต็มสมบูรณ์จึงจะเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง แล้วประเทศหลายประเทศไม่ได้เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์เป็นประเทศที่มีของเน่าอยู่เหมือนประเทศไทยนั่นแหละ เราจึงเป็นประเทศไทยตัวปลอมก็ไม่ต่างกับโบสถ์ปลอมตรงเนี้ย แต่ถ้าเผื่อว่าคุณยกระดับ ยกระดับที่ผมมาอัปเดตท่านให้เป็นโสดาบันที่ท่านก็จะขึ้นขึ้นมา ออกจากชั้นอนุบาลธิปไตยมาเป็นโสดาบันธิปไตยขึ้นมาพอขึ้นปุ๊บท่านจะเจอว่าอ้าวโอ้นี่มันโบสถ์ตัวจริงเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ท่านจะพบของจริงเลยนี่โอ้โหจริงเป็นนี่โอ้เพิ่งเคยเจอนี่เองโอ้โหอยู่กับของปลอมมาตั้งเก้าสิบปี นั่นคือประเทศไทยครับ เราจึงเป็นประเทศไทยปลอมมาถึงเก้าสิบปี ของจริงอยู่เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง อยู่ตรงที่ท่านน่ะดูคลิปผมแค่นั้นเองอ่ะไม่เป็นโสดาบันที่ปุ๊บท่านจะเจอประเทศไทยตัวจริงเลยนะพอเจอประเทศตัวจริงท่านก็ไปทำการเมืองระดับโลกเลย ซึ่งผมมี step ขั้นตอนไว้ให้แล้ว อยู่ในสี่อภิหลักไทยอ่ะที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก หมายว่าประชาชนทุกคนจะประกาศต่อเวทีโลกนะ ไม่มีรัฐบาลมาประกาศให้นะ ไม่มีหน่วยงานไหนมาประกาศให้ แต่เป็นคนในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านรวมตัวกันจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ จัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจและองค์การตำบลมหาอำนาจนั่นแหละครับประกาศต่อเวทีโลก ประกาศได้อย่างไร ไปดูในคลิปผม ประกาศต่อเวทีโลกนะอย่างอลังการยิ่งใหญ่เลย ประกาศได้อย่างไร ไปดูในคลิปผม นะไปดูในคลิปผม คือตัวตัวองค์การตำบลมหาอำนาจเป็นฐานอยู่เต็มประเทศหมดเลย เป็นพื้นฐาน แต่ตัวคณะกรรมการของ องค์การตำบลมหาอำนาจเนี่ย นะ ซึ่งมาจากพรรคสมุดทะเบียนบ้าน ก็คือทุกคนมีหนี้ครัวเรือนสูงผมบอกแล้ว มีหนี้ครัวเรือนสูง แล้วทุกรัฐบาลไหนแก้ไม่ได้ ไม่ต้องไปพึ่งพารัฐบาลไม่ต้องพึ่งอะเพราะรัฐบาลมันแก้สี่อย่างไม่ได้หนึ่งหนี้ครัวเรือนสองเวลาทำงานหนักสามเงินสภาพคล่องไม่มีสี่ถ้าเป็นคนจนตลอดคนจนเพิ่มมากขึ้นชนกลางก็เป็นคนจนมากยิ่งขึ้นเจอ เอ ไอ เข้าไปอีกท่านยิ่งหมดสภาพไปเลยหมดสภาพเข้าใจไหม เนี่ยรัฐบาลรัฐบาลใหม่แก้ไม่ได้ทำไม่สามารถที่แก้ในตรงนี้ได้เลยที่นี่แก้หายหมดเลยหายหมดเลยหายหมดนะฮะ รัฐบาลใหม่แก้ไม่หายนะครับที่ที่แก้หายเกิดแล้วใช้ว่าใช้คำว่าหายขาดไม่ใช่หายธรรมดานะหายขาดเลย เพราะเจอสี่พี่หลักนี่มันหายขาดเลย มันหายขาดเพราะสี่พี่หลักเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาสูงกว่าประเทศใดๆในโลกนี้ และประเทศไทยเป็นต้นแบบโลกและท่านเป็นพลเมืองต้นแบบโลก ที่ปกครองตัวเองได้ชาติแรกของโลก เข้าใจหรือยังเห็นภาพใหม่หรือยังเห็นความอลังการยิ่งใหญ่หรือยัง เห็นความที่มันเหนือสูงกว่า รัฐบาลไหมครับ ต่อให้มีรัฐบาลใหม่ที่นี่ก็ทิ้ง รัฐบาลเกิดจากอะไรรัฐธรรมนูญใช่ไหมรัฐธรรมนูญมันลิขิตมันลิขิตที่ต้องเลือกตั้งแล้วก็จัดรัฐบาล แต่ที่นี่จะลิขิตเหมือนกันแต่เป็นลิขิตให้รัฐให้รัฐธรรมนูญหายไป เพราะประชาชนเป็นผู้ที่ให้มันเกิด รัฐธรรมนูญเกิดจากประชาชนนะครับแค่สิบหกล้านเสียงเนี่ย ประชาชนมีตั้งห้าสิบล้านเสียง ผมต้องการสี่สิบล้านเสียง ให้รัฐธรรมนูญปีหกสิบหายไปเพราะฉะนั้นท่านทุกท่านที่มีบัตรประชาชน ส่งมาครับแต่ก่อนจะส่งต้องดูคลิปผมก่อนให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิปไตย เกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิปไตยเมื่อไหร่แล้วจึงจะส่งใบแสดงเจตจำนงมาแล้วนั่นรัฐธรรมนูญปีหกสิบหายไป หายได้อย่างไรไปดูรายละเอียดครับเอาละผมเกิดมาตอนนี้เพียงให้ท่านได้รู้ว่าเราอยู่กับประเทศไทยตัวปลอมโดยยึดหลักประชาธิปไตยปลอมก็คือโบสถ์ปลอมอยู่ใต้น้ำแล้วเป็นน้ำเน่าเน่ามาเก้าสิบปีแล้ว เราใช้การเมืองน้ำเน่าประชาธิปไตยปลอมเนี่ยมันทำให้เกิดการเมืองน้ำเน่าไง เพราะมันเป็นสีปลอมไง มันเน่ามาสนิทมันคือเงาเงาอยู่เนี่ยเนี่ยเงาคุณไปจับไปคว้าไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรคุณเข้าไปไม่หาประชาธิปไตยไม่เจอหรอก คุณจะต้องหลุด ออกจากนี้ขึ้นยกระดับอัปเกรดเป็นโสดาบันธิปไตยก็ขึ้นมา จึงจะเจอโบสถ์ตัวจริงเนี่ยโบสถ์ตัวจริง พอเจอโบสถ์จริงท่านจึงจะทำงานจริงของจริงจึงทำการเมืองระดับโลกได้ นี่คือการทำด้วยตัวท่านเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนท่านทำเองยกระดับเองดูคลิปวิดีโอผมเกิดปัญญาส่งใบแสดงเจตจำนงมายกระดับตัวเองขึ้น ท่านอยากมีบทบาทแต่ละตำบลท่านท่านสมัครเขาเป็น เป็นสกทาคามีธิปไตยเลยหรือถ้าอยากจะเป็นสูงขึ้นไปอีก ก็เป็นอนาคามีธิปไตยก็เชิญนะครับอนาคามีธิปไตยเป็นตัวรัฐบาลเฉพาะกาลเลย มีสามดุลซึ่งมีซึ่ง มีดุลอำนาจมากกว่ารัฐบาลที่จะเลือกตั้งกันที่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 จะประกาศเนี่ย ไม่ว่าพรรคก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลหรือรัฐบาลตู่จะได้เป็นรัฐบาลหรือใครก็ได้พรรคไหนก็ได้มาเป็นรัฐบาล ก็เป็นแค่รัฐบาลสองดุล แต่ที่นี่ผมทำให้ประชาชนกลายเป็นรัฐบาลสามดุลเข้าใจไหมประชาชน เป็นรัฐบาลสามดุลเลยเป็นอนาคามีธิปไตย ที่จะไปทำการเมืองระดับโลก ไม่ใช่มาเล่นการเมืองกระจอกง่อยๆกับประเทศไทยที่มันเล่นจนเน่าเป็นน้ำเน่าอยู่เนี่ยแล้วก็อยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญปลอมเนี่ยไอ้ประชาธิปไตยปลอมก็คือเงาเงาของโบสถ์ปลอมเนี่ย พอเข้าใจภาพที่ผมมามายืนตรงนี้ไหมฮะซึ่งเป็นหลังวัดดอนเมืองแล้วน้ำนี่น้ำเน่า น้ำนี่ก็น้ำนี่คลองนี่ไปไปถึง คลองนี่มันยาวไปถึงนู่นเลยไอ้รัฐบาลทำเนียบรัฐบาลเพราะมันชื่อคลองเปรมประชากร ไปถึงรัฐบาลอะ ไปตัดกับคลองผดุงกรุงเกษมอะนะแต่ตรงนี้เน่าครับ นะ นี่คือประเทศไทยนี่คือรัฐบาล นี่คือการเมืองไทยมันเน่าแล้วก็นี่ประชาปลอมก็คือ เงานั่นเอง เรามีแต่ ข้อความเขียนว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมันเขียนเป็นตัวหนังสือให้อ่านเฉย ตัวจริงมันไม่ได้เป็นตัวจริงมันอยู่นี่ แล้วท่านยังไม่ได้ขึ้นมาใช้เลย เก้าสิบปีท่านแช่อยู่เนี่ย ถอดได้แล้วเข้าใจยังเพราะนั้นประเทศไทยปัจจุบันถูกทิ้งแน่นอนเหมือนทิ้งกรุงศรีอยุธยานั่นแหละครับเพราะนั้นที่นี่ ต้องเกิดการกู้ชาติ เหมือนมีพระเจ้าตากมากู้แล้วต้องสร้างราชธานีใหม่สร้างเมืองใหม่ เพราะนั้นผมจะมาประกาศท่านใดอยากร่วมขบวนกู้ชาติพระตากสองขอเชิญครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับ แล้วก็ต้องการจะรับบริจาค เพราะนี่ไม่ใช่พระเจ้าตากสมัย หนึ่งนี่ครับ เรามาใช้ตามรอยพระเจ้าตาก ไม่ได้เป็นพระเจ้าตากนะครับมาตามรอยที่ท่านทำสำเร็จมาแล้ว แล้วสถานะของประเทศตอนนี้มันก็ไม่ต่างกับกรุงศรีนั่นเอง นะครับบ้านเมืองแตกแยกเป็นก๊กเป็นเหล่า นะครับนอมินีคือศัตรูมาล้อมหมดแล้วศัตรูก็คือนอมินีทั้งหลายเข้ามาประเทศแต่ไทยเต็มไปหมด ผลประโยชน์เขาได้ไปหมดคนไทยไม่ได้อะไรนอมินีได้หมด แล้วสัญญงสัญญา รัฐบาลก็ทำแต่สัญญาโง่ๆเสียเปรียบอยู่นั่นน่ะประชาชนจึงไม่มั่งคั่ง ก็ไม่ต่างกรุงศรีตอนปลายเนี่ยมัน ผู้นำงอนแง่นงอนแง่น ศัตรูก็มาล้อมประเทศ นอมินีเข้ามาเต็มประเทศก็เหมือนศัตรูกรุงศรียามาล้อมกรุงศรีแล้ว ประชาชนก็แตกแยกกัน นี่มันหมดมันตอนยุคสุดท้ายแล้ว ยุคสุดท้าย เหมือนยุคสุดท้ายของประเทศไทยปลอมถึงปลอมมาถึงเก้าสิบปี แล้วอยู่ในยุคมืดตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า เพราะนั้นวันที่ยี่สิบห้า ที่นี่ อยากจะเชิญชวนท่านมาร่วมประกาศ ปฏิวัติคืนกับคณะราษฎรเพราะคณะราษฎรประกาศวันที่ยี่สิบสี่ปฏิวัติมันเสียของ นะวันที่ยี่สิบสี่ย่ำรุ่งอ่ะซึ่งมันไปหลอกทหารมา หลอกทหารมามาชุมนุมมาชุมนุมกัน จะประกอบรถถังให้ดู จะทำอะไรให้ดูเนี่ยคือทหารก็มา เอาเรียกว่ามันเราถูกหลอกแล้วอยู่ในยุคมืดมาตั้งโอ้โหเก้าสิบปีมันถึงเวลาที่ต้อง ปฏิวัติคืนกลับเพราะปฏิวัติมันเสียของประชาชนเลยปฏิวัติคืนกลับ คราวเนี้ย ไม่ใช่คณะราษฎรคือคณะราษฎรนะสองสี่หน้าคณะราษฎรนะเขาเรียกว่าตัวเองคณะราษฎรนะซึ่งมันมีร้อยกว่าคนนะ มันมีแค่ร้อยกว่าคน เอาตัวจริงไม่ถึงร้อยหรอก มันคือคณะราษฎร แล้วปฏิวัติประเทศไทยมาเสียของปฏิวัติรเจ็ดรเจ็ดเขาทำถูกหลักวิชานะถ้าให้รเจ็ดทำเราเป็นประเทศประชาธิปไตยที่แท้จริง แต่นี่มันทำไม่ให้รเจ็ดทำเลยเสียของมาตั้งแต่บัดนั้น จนบัดนี้เก้าสิบปีแล้ว คราวนี้ มหาราชฟังใหม่ดีๆนะ ไอ้นั่นเมื่อ เก้าสิบปีที่แล้วคณะราษฎรนะคณะราษฎรมันมีแค่ร้อยกว่าคน แต่คราวนี้มหาราชคือประชาชนที่ดูคลิปวิดีโอผมแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันที่ตายอ่ะ ก็กลายเป็นมหาราชนั่นเองคือประชาชนอ่ะซึ่งมันก็ตรงกับลิขิตของประเทศอ่ะเมื่อถึงยุครสิบจะต้องได้ของใหม่ของใหม่แล้วเจริญรุ่งเรืองใหญ่ รสิบจะต้องมาแก้ปัญหาประชาชน นำพาไปเองตามกรที่เขียนไว้ ปวงประชามหาชนจะนำพาประเทศไปเอง อันนี้แหละครับ ประชาชนนี่แหละมหาราชคราวนี้มหาราชปฏิวัติคืนกลับเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบห้านี้ขอเชิญชวนชาวไทยทั้งหลาย มาสวม บทบาทเป็นมหาราชก็คือประชาชนเนี่ยรวมตัวกันเป็นประชาชนมหาอำนาจ รวมตัวกันเป็นประชาชนมหาอำนาจ ซึ่งทุกคนจะเป็นสมาชิกของพรรค ของพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ จะมีพรรคทุกๆครอบครัวนะ จะเป็น สาขาย่อยของพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ ซึ่งพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ ทุกบ้านมีสมุดทะเบียนบ้านดังนั้นสมุดทะเบียนบ้านคือตัวพรรคการเมืองตัวตนจริงๆจับต้องได้นั่นคือตัวพรรคการเมือง สมุดทะเบียนบ้านและสมุดทะเบียนบ้านมีรายชื่อของทุกท่านอยู่ ดังนั้นท่านทุกท่านจึงเป็นสมาชิกของพรรคนี้โดยอัตโนมัติ แล้วพรรคนี้มีได้พรรคเดียว มีได้พรรคเดียวและเป็นพรรคที่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเลยเป็นพรรคอิสระเลยอยู่เหนือรัฐธรรมนูญเพราะมีมาตรฐานสูงด้วยสี่พิหลักสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาสูงกว่าไอ้รัฐธรรมนูญปีหกสิบนะเพราะนั้นมันไม่อยู่หรอกครับ มันไม่สามารถดำรงอยู่ได้เป็นรัฐธรรมนูญปีหกสิบเมื่อท่านตื่นเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วนะมาเจอของจริงแล้วเนี่ยแล้วก็ทำการเมืองระดับโลก ตามสเต็ปขั้นตอนที่ผมให้ไว้ เขาก็เชิญนะวันที่ยี่สิบห้า ร่วมกันประกาศปฏิวัติคืนกับคณะราษฎรไปหลังจากมันปฏิวัติเสียของมาคราวนี้มหาราชปฏิวัติคืนกลับครับ ผมว่าคงเข้าใจที่ผมพยายามสื่อสารนะฮะ เอาละ ก็ขอเชิญชาวไทยทั้งหลายตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ